The History Table.
Herxheim ร่องรอยและความทรงจำอันแสนโหดร้ายของมนุษยชาติ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมกาฟิลจาก Ourstoria Historian นะครับ และนี่คือรายการ The History Table โต๊ะนี้มีประวัติศาสตร์ครับ แล้วตอนนี้ Ourstoria Historian ของเราเนี่ยก็มี Discord แล้วนะครับ เพื่อนๆ สามารถที่จะเข้าผ่านลิงก์ใน description ได้เลย เข้ามาพูดคุยและร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ และเรื่องราวที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของ Herxheim หรือว่าเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ที่เยอรมนีนั่นเองครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีการพบร่างโครงกระดูกจำนวนมากครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แสดงถึงความโหดร้ายของมนุษย์ในสมัยก่อน ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ผมก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าไม่เป็นการรอช้าเนี่ยเรามาเริ่มกันดีกว่าครับ ในปี 1996 เมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่า Herxheim ในแคว้นไรน์พาลาทิเนตเยอรมนี ในตอนนั้นครับสถานที่แห่งเนี้ยกำลังมีการก่อสร้างโครงการหมู่บ้านใหม่ครับ ทุกอย่างเนี่ยดูปกติ จนกระทั่งคนงานเนี่ยครับพบกับกระดูกมนุษย์จำนวนหนึ่ง ในทีแรกเนี่ยครับพวกเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่สุสานธรรมดาๆครับ แต่เมื่อพวกเขาเรียกทีมนักโบราณคดีเข้ามาสำรวจนะครับ พวกเขาก็ต้องพบกับความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ที่แห่งนี้ไม่ใช่สุสานปกติครับ แต่มันคือเขตหลุมวง รูปวงรีขนาดใหญ่ครับ ที่รายล้อมพื้นที่ไปเกือบทั้งหมู่บ้าน และในหลุมเหล่านี้ก็เต็มไปด้วยเศษกระดูกมนุษย์นับพันชิ้น Herxheim เป็นวัฒนธรรม Linear Pottery Culture ครับ ซึ่งมีอายุประมาณ 5,300 ถึง 4,950 ปีก่อนคริสตกาล Linear Pottery Culture เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มชาวนากลุ่มแรกของยุโรปกลางครับ พวกเขาเนี่ยทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ตั้งหมู่บ้านขนาดเล็กหลายแห่งครับ แต่ที่ Herxheim เนี่ยมันมีสิ่งที่ผิดแปลกแล้วก็มีความพิเศษไปจากที่อื่นอยู่ 2 อย่างครับ อย่างที่1เนี่ยคือพวกเขามีคูวงรีครับล้อมรอบ 2-3 ชั้นครับ ซึ่งคูแต่ละเส้นเนี่ยก็มีระยะความยาวประมาณ 2-3 เมตร ล้อมพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านตรงกลางครับ 2 คือภายในคูเนี่ยครับจะมีหลุมหลายสิบหลุม ซึ่งหลุมพวกนี้มันไม่ได้ใช้สำหรับการป้องกันครับ แต่เป็นพื้นที่สำหรับพิธีกรรมบางอย่าง ที่พวกเขาเนี่ยขุดขึ้นมาอย่างตั้งใจ ทีนี้ครับผลตรวจของโครงกระดูกเนี่ยชี้ชัดว่า Herxheim เนี่ยมีเศษกระดูกของบุคคลมากกว่า 1,000 รายครับ และจำนวนนี้เป็นจำนวนที่ประเมินจากชิ้นส่วนที่พบเท่านั้นนะครับ แต่ละหลุมเนี่ยก็มีทั้งผู้ใหญ่เด็กผู้หญิงเยอะแยะไปหมดเลยครับ และด้วยช่วงอายุที่กว้างขนาดนี้ครับ สิ่งนี้ก็สามารถบอกเราได้ว่าสุสานเนี้ยไม่ใช่สุสานที่เอาไว้ฝังคนที่เป็นโรคระบาดครับ เพราะว่าโรคระบาดเนี่ยจะกระจายช่วงอายุแบบเฉพาะ แต่ว่าในหลุมเนี่ยครับมันมีทุกช่วงวัยเลยจริงๆ สิ่งที่ทำให้ Herxheim น่ากลัวมากขึ้นนะครับก็คือร่องรอยบนกระดูกนั่นเอง นักโบราณคดีเนี่ยยังพบว่ากระดูกเกือบทั้งหมดนะครับมีร่องรอยต่างกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรอยตัด รอยถลกหนัง การแยกร่างเป็นชิ้น การทุบตีเพื่อเอาไขกระดูก การเผาแบบอุณหภูมิต่ำ หรือแม้กระทั่งการทำถ้วยจากกะโหลก ซึ่งการค้นพบนี้มันน่ากลัวมากนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพียงการทำพิธีกรรมธรรมดาธรรมดา นอกจากเรื่องของร่องรอยบนกระดูกและช่วงอายุที่พบจากการวิเคราะห์นะครับรูปแบบเครื่องปั้นดินเผาที่พบในหลุมเนี่ยทำให้เรารู้ได้อีกอย่างครับว่าผู้ตายบางจำนวนเนี่ยไม่ได้มาจาก Herxheim บางคนเดินทางมาจากพื้นที่ที่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร โดยข้อสันนิษฐานนะครับก็ระบุว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมาจากฝรั่งเศสฝั่งตะวันออก เช็ก สโลวาเกีย และรวมไปถึงเยอรมนีตอนกลาง ข้อคำถามก็คือทำไมศพหลายพื้นที่เนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ และพวกเขาเนี่ยมาได้ยังไง ซึ่งสิ่งนี้นะครับนักโบราณคดีเนี่ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าพวกเขาเนี่ยถูกจับมาหรือว่าถูกส่งมาโดยสมัครใจเพื่อทำพิธีกรรมกันแน่ แต่ในความไม่รู้ครับพวกเราเนี่ยก็ยังหาทฤษฎีกันได้ครับ โดยที่นักโบราณคดีเนี่ยได้เสนอทฤษฎีใหญ่ 3 กลุ่มเอาไว้ครับ แต่ละแบบเนี่ยก็มีหลักฐานรองรับพอสมควร เรามาเริ่มกันที่ทฤษฎีที่ 1 ดีกว่าครับ พิธีกรรมสังเวยมนุษย์แบบเป็นระบบ จากร่องรอยบนกระดูกแล้วก็หลักฐานที่ว่าไม่ใช่คนท้องถิ่นนะครับ นักวิชาการหลายคนเนี่ยเสนอว่าชาว Linear Pottery Culture เนี่ยครับนำผู้คนจากหลายหมู่บ้านมาสังเวยที่ Herxheim โดยลักษณะเนี่ยครับเพราะว่าส่วนหนึ่งของการสังเวยเนี่ยสังเวยเป็นระยะครับไม่ใช่การสังเวยเพียงครั้งเดียว แล้วก็มีการจัดพิธีกรรมอย่างเป็นระบบด้วย รวมไปถึงหลักฐานการพบเครื่องปั้นดินเผาที่ถูกทำให้แตก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรม ซึ่งเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมต้องทำแบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณ ความกลัวโรคภัยไข้เจ็บ หรือการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลครับ บางที Herxheim เนี่ยอาจจะเป็นศาลเจ้ากลางของอารยธรรม Linear Pottery Culture ก็ได้ ทฤษฎีที่2นะครับก็คือการกินแซบนั่นเอง หลักฐานเนี่ยครับสอดคล้องมาก เพราะว่ามี cut marks หรือว่าร่องรอยการชำแหละครับเหมือนกับชำแหละสัตว์ บางกระดูกเนี่ยก็ถูกย่าง บางกระดูกก็ถูกทุบเพื่อเอาไขครับเหมือนที่ผมได้พูดไป หรือแม้กระทั่งมีถ้วยที่ทำจากกะโหลกมนุษย์ หลายสื่อในยุโรปเนี่ยครับก็เคยเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า The Neolithic Cannibal Center of Europe ซึ่งคำถามก็คือพวกเขาเนี่ยจะกินกันไปเพื่ออะไร อาจจะเป็นเพราะความเชื่อครับ หรือไม่ก็การรับพลังของผู้ตาย มันมีหลายเหตุผลมากครับที่พวกเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถเข้าใจคนในยุคนั้นได้ แต่หลักฐานเนี่ยครับก็บอกว่า Linear Pottery เนี่ยก็มีอาหารเพียงพอนะครับ จึงน่าจะเป็นการกินเชิงพิธีมากกว่า ทฤษฎีที่ 3 ครับ หมู่บ้านแตกแล้วก็ความอดอยาก หรืออาจจะเป็นพิธีบ้าคลั่งเลยก็ได้ครับ ทฤษฎีนี้เนี่ยครับเสนอว่าในช่วงของปลายยุค Linear Pottery Culture มันมีความวุ่นวายเป็นจำนวนมากครับ หมู่บ้านถูกทิ้ง หลายพื้นที่ร้าง ภูมิอากาศแย่ครับ ทรัพยากรก็เริ่มลดลง Herxheim เนี่ยอาจจะเป็นจุดสุดท้ายของอารยธรรม Linear Pottery Culture เมื่อคนกลุ่มหนึ่งเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายมากๆเนี่ยครับ พวกเขาก็อาจจะต้องการพิธีกรรมสักอย่าง ต่อให้มันรุนแรงแบบนี้ก็ตาม แต่พวกเขาก็อาจจะต้องการมันจริงๆครับ ทีนี้ครับหลังจากเรื่องทั้งหมดที่เราพูดกันไปเนี่ย สิ่งที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งคือ ผู้ตายทุกคนนะครับแทบไม่มีแผลจากอาวุธเลย ไม่มีร่องรอยของหอก ลูกศร หรือแม้กระทั่งร่องรอยของการถูกทุบ ดังนั้นเนี่ยครับข้อสันนิษฐานเนี่ยพวกเขาอาจจะถูกสังเวยโดยที่ไม่ให้เกิดเลือดมากครับ บางร่างเนี่ยก็มีสภาพที่สมบูรณ์ก่อนจะถูกชำแหละ ซึ่งนี่นะครับก็แสดงว่าหลังตายเนี่ยพวกเขาถึงจะถูกกระทำการต่างๆครับ สิ่งหนึ่งที่เราพบได้จากที่นี่ครับก็คือเครื่องปั้นดินเผา แต่เป็นเครื่องปั้นดินเผาจากต่างถิ่น สิ่งที่น่าประหลาดคือเมื่อพวกเขานะครับนำมาที่ Herxheim แล้วเนี่ยเครื่องปั้นดินเผาเหล่านั้นก็กลับถูกทุบทำลาย เป็นเสมือนส่วนหนึ่งของพิธีกรรม บางชิ้นเนี่ยครับมีลวดลายที่พบได้จากหมู่บ้านที่ไกลมากกว่า 500 กิโลเมตร หมายความว่า Herxheim เนี่ยครับอาจจะเป็นสถานที่ที่สำคัญระดับภูมิภาค หรือเป็นศูนย์รวมพิธีกรรมที่พวกเขาเนี่ยต้องทำการข้ามถิ่นฐานเพื่อมาทำหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคนที่ถูกบังคับให้เดินทางมาเพื่อสังเวย โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังเรื่องราวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยครับ เราต้องย้อนกลับไปตรงที่ร่าง 1,000 ร่างที่นักโบราณคดีได้พบกันก่อนนะครับ คือไอการที่มีศพจำนวนมากขนาดเนี้ยมันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย 1,000 ร่างนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาเพียงวัน 2 วันหรือว่าปี 2 ปีนะครับ แต่ว่าร่างมากมายขนาดเนี้ยแสดงว่ามันต้องเกิดขึ้นในระยะเวลาที่นานหลายสิบปีครับ แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ครับมันคือพิธีกรรมแบบยาวนานแล้วก็กระทำมาต่อเนื่องครับ ไม่ใช่เหตุการณ์ฆ่าหมู่กันแบบกระทันหัน ชุมชน Linear Pottery Culture เนี่ยครับอาจจะเคยเชื่อว่าการสังเวยมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็อาจจะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวัน หรือว่าเป็นกิจวัตรระดับที่พวกเขาเนี่ยต้องมาทำกันทุกๆปีทุกๆเดือน หลังจากเกิดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับทีนี้หลังจากปี 4,950 ก่อนคริสตกาลเนี่ย Herxheim ก็กลายเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างอย่างสมบูรณ์ครับไม่มีหมู่บ้านพิธีกรรมหรือแม้กระทั่งศูนย์กลางครับเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยครับเงียบไปโดยฉับพลันในท้ายที่สุดนี้ครับแม้ว่านักโบราณคดีเนี่ยจะพิสูจน์ไม่ได้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสถานที่แห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่พวกเขาเนี่ยยอมรับตรงกันก็คือ Herxheim เนี่ยครับเป็นหนึ่งในโบราณสถานยุคหินใหม่ที่น่ากลัวที่สุดในยุโรปครับเพราะมันบอกเราว่ามนุษย์ยุคแรกเนี่ยไม่ได้ไร้เดียงสานะครับแต่พวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความเชื่อแล้วก็ความรุนแรงครับที่เราในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ และนี่ก็เป็นอันจบของเรื่อง Herxheim ที่ผมเล่าในวันนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คิดว่าพวกเขาเนี่ยมีแรงจูงใจอะไร แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ Herxheim หากเพื่อนๆรู้นะครับหรือว่าคิดอะไรออกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมอีกสักครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีไว้แค่จำ